ดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้า มื้อนี้ตาทองเฮ็ดหยังตาทอง
ทอดหมูครับ
ทอดหมูกินข้าวเด้อจ้าเด้อ
ข้าวเว้น
จ้า
นี่พี่น้อง
วันนี้ถือแต่กระซ้อนที่เท้า มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ อุ้ย น่ากินเด้
สองมือพี่น้องถือกระซ้อน
<laughs> พี่น้องเอ้ย น่ากินบ่นี่ ทอดหมูเด้อจ้าเด้อ เด็กน้อยเล่นว่าวเด้อจ้า นี่เด้อจ้า เด็กน้อยกับคนใหญ่เล่นว่าวเด้อจ้า เด้อจ้า มันลมแล้วเด้อจ้า ยามหนาวแล้วเด้อจ้าเด้อ
ยามหนาวมาเล่นว่าวครับ
ยามหนาวมาเล่นครับ แต่ว่า อันนี้ อาลา สวัสดีครับ เอาพุ่น อันนี้น้องนั่น น้องนั่น โอ้ น้องนั่น น้องนั่นครับ สวัสดีครับ ที่ละลูก ฮะ เห็นบ่ เล่นว่าวแล้วเด้อจ้าเด้อ ลม ลมเด้อจ้านี่ เด็กน้อยเล่นว่าวล่ะ ลมว่อยๆ แล้วเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้อยู่แต่ในเฮือนในซานเด้อจ้า เบิ่ง เบิ่ง น้องนันแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ว่าวของน้องนัน เอ้ย ตกลงเลย เด็กน้อยเล่นว่าวแล้วก็มาทอดปลา กินกับตำส้มเด้อจ้าเด้อ ทอดปลาข่อ ตาทองได้มาปล่อยน้ำ ตาทองเลยบ่ได้ไปยาม ไปยามมาตั้งแต่พุ่นเลยจ้า เอาขังไว้จ้า เดี๋ยวนี้ปล่อยน้ำ น้ำบกหมดล่ะ ก็สิปล่อยน้ำมันสิได้เกี่ยวข้าวแล้วเนาะจ้าเนาะ ปล่อยน้ำในนาเจ้าของที่นา เฮ็ดนาเช่าเขา แล้วก็นาพี่นาน้องปล่อยเด้อจ้า มันก็มาทอด ยายเว้ามากอยู่ในเด้อจ้า อย่าเบื่อยายเด้อจ้า ตาทองสิตำส้มเด้อจ้าเด้อ
ตำพริกก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
ทางพุ้นกับลูกเขยทอดปลาเด้อจ้า
จ้า
ลูกเขยทอด
นั่งยองๆ นะเด้อพี่น้อง
เฮ็ดซอยกันเด้อจ้า พ่อเฒ่ากับลูกเขย ทอดปลาเด้อจ้า
ปลาหยังนี่เลย
ปลาข่อหรือ
ปลาบ่ ฮู้อยู่ปลาข่อ ปลาหยัง
ปลาข่อหรือปลาช่อน
ปลาใส่หลอบมาบ่
จ้า ปลาข่อหรือปลาช่อน เขาว่า จ้า เฮ็ดบ้านๆ เนาะจ้าเนาะ
บ้านๆ นี่แหละจ้า มันหอม
<laughs> แวะก็บ่ได้แวะ ที่เฮ็ดบ้านๆ
บ่มีหยังดอก ปลามันน้อย ปลาตัวน้อย
เออ แซ่บๆ เด้อพี่น้อง มาเด้อ มากินนำยายเด้อ สู่ผู้สู่คน บ่มากินก็ป้อนมือมาเอาปลา โอ้ย ไปจิ้มกับส้มนี่แซ่บแซ่บเด้อ มาเด้อสาวเจ้ย ลูกวิทย์เอ้ย ได้เห็ดบ่น้อ ฝีมือตาทอง หรือฝีมือยายทอง แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง ฝีมือนี่ ใส่กะปินะเฒ่า
จ้า
<laughs> สูตรผู้ใด สูตรลูกวิทย์ได้นี่ <laughs> ลดลงไปนิดๆ ตำส้มต้องใส่ผงเด้อจ้า คันบ่ใส่ผงก็บ่แซ่บ มันบ่นัว
น้ำตาลทรายเด้อพี่น้อง
แซ่บนัวๆ ไปเลยจ้า ไอ้บ่มีบักเขือเทศเด้อจ้าเด้อ กินแบบบ้านๆ ไปซั่นแหละจ้า
ใส่มะละกอเด้อพี่น้อง บักหุ่ง
<laughs> แซ่บๆ เด้อตาทอง
แซ่บ จะได้ตาแซ่บดอก
ลงไปเด้อจ้า หรือตอนปลาแดกหรือปลาร้า
ก็ฝากมาก่อนที่
เออ บ่มีดอก คันบ่มี มันบ่มีดอกปลาแดก เอาโตลงไปเด้อจ้า สองโตเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ มาเด้อ พี่น้องสู่ผู้สู่คน มากินนำยายเด้อ มื้อนี้ ฝีมือตาทอง
พอก่อนเด้อพี่น้อง
ฮะ
พี่น้องทางไกลต่างประเทศก็มากินนำกัน
กินหมดทุกคน
รักนะจุ๊บจุ๊บ
เออ ไปก่อน
ยั่วเลยเด้อบัดนี้ เออ สูตรตาทองนี่ใส่บักพริก ใส่บักพริกสดเด้อจ้า ตำจังได๋ยังรูดมือเด้อเที่ย
ทางแรกบ่แห้งแล้วพี่น้อง ครกแล่น พ่อลูกนี่ก็ปิ้งขี่ไปเอง
ตำส้มละได้จ้า บาดนี้ ไปกินข้าวเฮาเท้า เอิ้นลูกเอิ้นหลานมากิน จ้าเด้อ ทอดแล้วเด้อจ้า ปลา เนื้อ ตำส้ม มาเด้อพี่น้อง มากินด้วยกัน ลูกเต้า อันนี้ลูกเต้าลูกหลานแฟนคลับสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ยายกินลูกเดียวเลยวันนี้ มาเด้อพี่น้องสู่ผู้สู่คน เฮ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้องสู่ผู้สู่คน มาเด้อ มากิน จ้าเด้อ
ถูกเลยว่ะ ผู้ใดเห็นแน่ โอ้ เป็นตัวเดียวเดียว
แซ่บแซ่บแซ่บ มาเด้อ แฟนคลับสู่ผู้สู่คนมากินในยายเด้อ
กินกาแฟ
บ่ลุ่มผัว เกือบเข้ม
ให้หมู่เพิ่นกินอ่างไว้เพียงแค่นี้เลยเนาะจ้าเนาะ มากินกับยายเด้อจ้าเด้อ ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ บ่ อันนี้กดคอมเมนต์นำเด้อจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ยายเฮ็ดคลิปสั้นๆ เด้อจ้า ให้เบิ่ง
12 พี่น้อง